สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวบ้านจังเอินพาเที่ยวนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวกันที่วัดโปรดเกศเชษฐารามนะครับ ซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลชงขนองอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการนะครับ เดี๋ยวเดินเที่ยวภายในวัดกันครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศบริเวณภายในวัดโปรดเกศเชษฐารามนะครับ ซึ่งลักษณะสถาปัตยกรรมภายในวัดนี้นะครับ ก็จะเป็นการผสมผสานระหว่างศิลปะไทยและจีนนะครับ ซึ่งเป็นงานที่นิยมสร้างในสมัยรัชกาลที่สามนะครับ ตามประวัตินั้นวัดโปรดเกศเชษฐารามสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่สองนะครับ และสร้างแล้วเสร็จในสมัยรัชกาลที่สามนะครับ ผู้ที่ทำการสร้างคือ พญาเพชรพิชัยเกตนะครับ ซึ่งในสมัยรัชกาลที่สองนั้น พญาเพชรพิชัยเกตได้รับแต่งตั้งจากกรมหมื่นศักดิพลเสพให้เป็นนายงานในการสร้างเมืองนครเขื่อนขันธ์นะครับ เมื่อสร้างเมืองนครเขื่อนขันธ์แล้วเสร็จ เมื่อพศสองพันสามร้อยหกสิบสอง พญาเพชรพิชัยเกตก็ได้สร้างวัดโปรดเกศเชษฐารามแห่งนี้ขึ้นนะครับ สมัยก่อนบริเวณนี้คือเมืองนครเขื่อนขันธ์นะครับ ซึ่งเป็นเมืองหน้าด่านป้องกันข้าศึกทางทะเลที่มีความสำคัญมากนะครับ โดยวัดโปรดเกศเชษฐารามก็ถือว่าเป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองนครเขื่อนขันธ์เลยนะครับ เพราะว่าเป็นวัดที่มีมาตั้งแต่เมื่อมีการสร้างเมืองเสร็จสมบูรณ์นะครับ ด้านหน้าผมนี่ก็คือพระอุโบสถของวัดนะครับ ซึ่งเป็นอาคารก่ออิฐถือปูน ไม่มีช่อฟ้าใบละกานะครับ ซึ่งหน้าบันมีลายปูนปั้นเป็นลายเครือเถาประดับด้วยเครื่องลายครามนะครับ บริเวณขอบหน้าต่างจะมีลายปูนปั้นเป็นลายดอกพุดตานนะครับ ซึ่งเป็นงานที่นิยมสร้างในสมัยรัชกาลที่สามนะครับ มีความงดงามมากครับ เดี๋ยวเดินเข้าไปชมภายในพระอุโบสถกันครับ ภายในพระอุโบสถก็จะเป็นที่ประดิษฐานของพระประธาน ซึ่งเป็นพระพุทธรูปหล่อด้วยโลหะปางมารวิชัย มีนามว่าพระพุทธชินนาถศาสดานะครับ ซึ่งเป็นนามที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงพระราชทานนะครับ ภายในพระอุโบสถไม่มีภาพวาดจิตรกรรมฝาผนังนะครับ แต่ว่ามีภาพวาดภิกษุณีที่วาดในช่องที่เจาะเข้าไปในกำแพง ซึ่งมีการสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นผลงานของจิตรกรชั้นครูในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะครับ ต่อไปก็เดี๋ยวเดินไปชมพระวิหารกันต่อครับ ตรงนี้ก็คือพระวิหารนะครับ ซึ่งมีลักษณะการก่อสร้างและสถาปัตยกรรมเหมือนกันกับพระอุโบสถนะครับ ภายในพระวิหารก็จะเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธไสยาสน์ซึ่งเป็นพระพุทธรูปปูนปั้นลงรักปิดทอง สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่สองนะครับ ซึ่งมีอายุประมาณ สองร้อย ปี ซึ่งเป็นพระพุทธไสยาสน์ที่มีความเก่าแก่ที่สุดในจังหวัดสมุทรปราการนะครับ และมีการกล่าวกันว่าพระพุทธไสยาสน์องค์นี้เป็นต้นแบบของการสร้างพระพุทธไสยาสน์ที่วัดโพด้วยนะครับ ภายในพระวิหารก็มีภาพวาดของช่างสกุล โขอินโขงประดับอยู่ด้วยนะครับ ซึ่งโขอินโขงมีชีวิตอยู่ในสมัยรัชกาลที่สามถึงรัชกาลที่สี่นะครับ ซึ่งเป็นศิลปินผู้ที่ได้รับยกย่องว่าเป็นจิตรกรเอกประจำรัชกาลที่สี่แห่งสมัยรัตนโกสินทร์นะครับ เป็นศิลปินในสมณเพศ ศิลปินไทยคนแรกที่ใช้เทคนิคการเขียนภาพฝาผนังแบบตะวันตกที่แสดงปริมาตรใกล้ไกลนะครับ จุดต่อไปก็เดี๋ยวจะไปให้อาหารปลาที่พระมณฑปกลางน้ำนะครับ นี่ครับ มีอาหารปลาขายด้วย ตรงนี้ก็คือพระมณฑปกลางน้ำนะครับ ซึ่งเป็น พระมณฑป ที่มีลักษณะเป็นเจดีย์ย่อมุมไม้ยี่สิบนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นพระมณฑปกลางน้ำเพียงแห่งเดียวในจังหวัดสมุทรปราการนะครับ อะไร โอ้ปลาเยอะมากครับ ปลานิลเต็มสระน้ำเลยครับ ปลาเยอะมาก เดี๋ยวเราเดินเข้าไปบริเวณด้านในดีกว่าครับ จะได้เห็นปลาได้ชัดๆครับ
ยังไม่หมด อ๋อ
เดี๋ยวมาให้บริเวณจุดนี้ดีกว่าครับ เห็นแบบ ให้อาหารปลาแบบใกล้ชิดเลยนะครับ หลังจากที่ให้อาหารปลาแล้วก็เดี๋ยวเข้าไปไหว้พระที่พระมณฑปกันต่อครับ บริเวณด้านหน้าพระมณฑปก็จะเป็นที่ประดิษฐานของปู่ฤาษีนาคสิทธิโคดกนะครับ ซึ่งเป็นที่เคารพสักการะของชาวพระประแดงนะครับ เดี๋ยวเข้าไปด้านในพระมณฑปกันต่อครับ ภายในบริเวณนี้ก็จะเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปจำนวนหลายองค์นะครับ อันนี้ไม่แน่ใจนะครับว่าพระมณฑปเปิดให้เข้าหรือเปล่านะครับ วันนี้ก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ